TCL STYLUS 5G มาพร้อมกับราคา 10,990 บาท และมีปากกามาให้ในตัว ยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับช่องเสียบปากกาเนี่ยสามารถเก็บปากกาได้แบบนี้เลย และตัวนี้ชื่อ 5G รองรับการใช้งาน 5G รวมทั้งมีลำโพงสเตอริโอ 2 ตัวบนล่างมาให้แบบนี้ เฮ้ยฟังแบบนี้นี่คือแบบตัวนี้ให้มาครบมากๆ จะมีอะไรสนใจอีกวันนี้พาไปเล่าให้ฟังพร้อมกันเลยงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ไฮไลท์แรกนะคะ เป็นเรื่องของปากกานั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยการที่มันให้ช่องเสียบปากกามาในตัวนะคะ เทียบเท่ากับมือถือเรือธงราคาค่อนข้างสูงเลย อุ้มคิดว่าทำได้ดีมากๆนะ อย่างแรกนะคะ เราสามารถจะกดนะปากกาออกมาจากด้านขวาตรงนี้ พอเรากดออกมาเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าโน้ตให้ทันที เราสามารถ Quick Note ตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวอุ้มจะลองเขียนให้ดูนะคะอุ้มเขียน I อุ้มโอเคอุ้มเขียน iaumreview แบบนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเลือกเปลี่ยนนะสีได้นะคะ ต้องการหัวปากกาสีอื่น เช่นอุ้มเลือกเป็นสีแดงนะ ก็จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเขียนมาโน้ตตรงนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะลบนะคะ ก็กดตรงนี้เพื่อทำการลบอุ้มลบตรงนี้ออกปึ๊บ ลบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ทางซ้ายมือตรงนี้เลือกขนาดหัวปากกาได้ด้วย ต้องการหัวมันใหญ่ๆขึ้นนะคะ ก็เปลี่ยนได้แบบนี้เลย โน้ตเสร็จปุ๊บนะคะ คุณก็ทำการกด save นะคะ โน้ตนี้ก็จะถูกบันทึกไปในตัวเลย ทีนี้ค่ะสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะ ก็คือไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ตามหน้านี้นะคะ หรือว่าจะเล่น Facebook อยู่นะคะ หรือว่าที่อื่นๆเองก็ตาม คุณกดปากกาตรงนี้ออกมาได้มันจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นเมนูลัดนะคะ เมนูลัดเนี่ยมีหลากหลายอย่างเลย เดี๋ยวอุ้มจะมาเล่าบางอันที่อุ้มได้ใช้บ่อยๆนะคะ อันแรกที่อุ้มได้ใช้บ่อยมากๆคือ Write a Note ตรงนี้ เวลาที่เรานึกอะไรออกมานะคะ เราจิ้มตรงนี้เราก็จะเขียนได้เลยทดสอบฟึบแบบนี้นะคะ ข้อดีมากๆเลยก็คือเขียนได้ลื่นไหลนะคะ แต่ว่าอาจจะมีนิดนึงก็คือตัวหัวปากกาตรงนี้ค่ะ มันค่อนข้างจะหนาไปนิดนึงเนาะ มันอาจจะทำให้เวลาที่เขียนเนี่ยอาจจะเขียนยากไปหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าถือว่าลื่นไหลดี อย่างต่อมาค่ะก็คือมันไม่สามารถจะวางเนี่ยข้อมือตรงนี้นะคะ บนหน้าจอได้ เพราะสมมติคุณวางนะคะ มันจะไม่สามารถเขียนได้แบบนี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้นะคะก็จะไม่มีเรื่องของ palm detection นะ ก็อาจจะต้องยกมือลอยไว้นิดนึง แต่จริงค่ะด้วยความที่มันไม่ใช่แท็บเล็ตนะคะ คุณก็สามารถวางเนี่ยบนมือข้างๆแบบนี้ได้คุณวางบนมือข้างๆแบบนี้นะคะ แล้วทำการโน้ตแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณนะคะวางไว้บนโต๊ะแบบนี้ คุณก็เอามือนะคะ วางไว้บนโต๊ะ แล้วคุณก็ทำการจดนะคะ จดบันทึกฟึบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำหนึ่งที่สำหรับการใช้งานมาค่ะ ตัวนี้เนี่ยในหน้าโน้ตนะคะ ก็ปรับได้คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้เลย หัวปากกานะคะอันนี้เลือกปากกาได้ 3 แบบเนาะ แล้วก็เลือกสีสันต่างๆได้นะคะ ตามที่เราชื่นชอบ แล้วก็จะมีนะคะ เรื่องของการลบตัวนี้ก็สามารถกด clear all ได้เนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เปลี่ยน image นะคะ ใส่ image แล้วก็เปลี่ยน background ได้ finger drawing นะคะ ก็คือคุณสามารถจะกดเปิดตรงนี้เพื่อให้ใช้มือนะคะในการวาดได้นะคะ ถ้าเราทำการปิดตรงนี้เวลาที่เราใช้มือเนี่ยมันจะวาดไม่ได้ไหมมันจะวาดไม่ได้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเขียนด้วยปากกาเนี่ยจะสามารถเขียนได้ตลอดนะคะ อันนี้เป็นเรื่องแรกนะคะที่อยากจะให้ดูกัน มาถึงอันที่2นะคะที่น่าจะได้ใช้บ่อยๆเลย อันนี้นะคะ พอเรากลับมาที่หน้าแรกเราสามารถกดนะคะ ที่ตรงนี้เมนูลัดตรงนี้ได้มันจะขึ้นมาเป็นหน้าเดิมนะคะ ทีนี้ค่ะให้กดที่คำว่า Screenshot Doodle กดเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะทำการแคปนะหน้านี้ค่ะ โดยการกดด้านล่างตรงนี้แคปเลย แคปเสร็จปุ๊บนะคะคุณสามารถเขียนอะไรก็ได้นะคะ บนหน้าจอเลยยกตัวอย่างเช่น วงตรงนี้ ชอบ อะไรแบบนี้นะคะ เปลี่ยนหัวปากกาเปลี่ยนสีได้นะคะ หรือว่ากดลบได้เหมือนเดิม ทีนี้นะคะเราก็สามารถกด save ได้ แล้วก็สามารถจะเลือกแชร์ได้ด้วยนะคะ เช่นสมมุติเราอยากจะแชร์นะคะ ไปที่อีเมลหรืออะไรแบบนี้ก็กดได้เลย หรือจะกดเป็นกด save นะคะ เพื่อที่จะให้นะคะเป็นการแคปเนี่ยหน้าจอตรงนี้เก็บเอาไว้นั่นเอง อันนี้คือเป็นข้อที่2นะคะ ที่เราเนี่ยน่าจะได้ใช้กันบ่อยๆเลย ไปกันต่อดีกว่านะคะ มีอะไรอีกค่ะ กดอีกปุ๊บนะ จะเจอคำว่า E-Signature ตรงนี้นะคะคุณสามารถจะเซ็นลายเซ็นนะเซ็นลายเซ็นอุ้มเซ็นนะคะอุ้มเซ็นลายเซ็นอย่างนี้ไว้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะทำการเซฟนะ ตัวนี้เปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันนะคะ สมมติกดเซฟเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะเซฟเนี่ยเอาไปไว้ในแกลเลอรี่พอกดเข้ามาปุ๊บนะคะ มันจะเจอกับหน้าแบบนี้ เราสามารถนำนะคะ เอาลายเซ็นตรงนี้ไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ซึ่งจะสะดวกสำหรับคนที่ต้องใช้ลายเซ็นนะคะ ในการแบบ Copy แล้วก็ Paste บ่อยๆ นั่นเอง อันนี้คือข้อต่อมา อันต่อไปนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะได้ใช้นะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ใช่ไหมอุ้มสามารถจะกดอันนี้นะคะ Magnifying Window อุ้มกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนนะ สมมติอุ้มกดนะคะ เข้าไปที่ Play Store อ่านไม่ออกทุกคนมองไม่เห็นนะคะ เราก็เลื่อนดูว่ามันเขียนว่าอะไร เป็นการซูมเข้าไปนั่นเองนะคะ เหมือนแว่นขยายนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องแบบใส่แว่นหรือว่าเอาไว้ไกลๆมืออย่างนี้ อันนี้เนี่ยมีแว่นขยายนะคะ มาให้ในตัวเลย แล้วก็มีอันนี้อีกค่ะอุ้มกดให้ดูอีกทีนึงนะคะ เป็น GIF Maker ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะเขียนนะคะ สมมตินะ อุ้มเขียนว่า I love you เขียนเสร็จปุ๊บนะคะอุ้มทำการบันทึกเลย กดฟึบ play ตรงนี้ได้ อันนี้จะกลายเป็นภาพ GIF นะ เราสามารถที่จะเซฟนะคะ แล้วก็ส่งต่อนะคะ เป็นการสร้างเนี่ยภาพ GIF ขึ้นมานั่นเองค่ะ แต่อีกอันนึงนะที่อุ้มชอบมากค่ะ คืออันนี้ เราสามารถกด split screen นะคะ ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะ แบ่ง 2 แอปนะคะ อีกอันนึงที่ฉลาดมากคือ My Script Calculator 2 ตรงนี้ อุ้มกดปุ๊บนะ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูนะคะ เอาง่ายๆก่อนละกันนะ 5 บวก 5 บวก 10ปุ๊บอุ้มเขียนเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะทำการคำนวณให้อัตโนมัติเลย หรือว่านะคะ อะไรที่มัน advance กว่านี้ก็ได้ square root 25 คูณ 5 ปุ๊บก็จะออกมานะคะ เนี่ยอันนี้ไปลองใช้งานกันดูนะคะ ซึ่งใครที่แบบอาจจะต้องใช้ในการคำนวณนะ เช่นสมมุติแบบเพื่อนนะคะ ไปกินข้าวกันใช่ป่ะ 885 หาร 8 ปุ๊บก็จะได้เลยว่าอ้อจ่ายคนละ 110 บาทนะคะ โดยการเขียนแบบนี้ไม่ต้องกดเข้าไปที่เครื่องเลขด้วยอันนี้นะคะถือว่าเป็นเมนูนะที่ลัดนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงๆนะสำหรับการใช้งานปากกา ซึ่งนอกจากอันนี้นะก็ยังมีนะคะ area screenshot ก็คือ screenshot แบบไม่ต้องเต็มหน้านะ เป็นแค่ตำแหน่งที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ หรือว่า area screen recorder ก็ได้นะอัดวิดีโอหน้าจอนะคะ แบบที่เฉพาะตำแหน่งที่เราต้องการ หรือว่าสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็คือดูโน้ตที่เรานะคะทำการโน้ตไว้นะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ กดเข้ามาดูตรงนี้นั่นเอง โอ้โห ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับปากกานะ stylus ตัวนี้ค่ะ ถึงตัวปากกาเนี่ยอาจจะแบบโอ้ไม่ได้เขียนได้ขนาดแบบที่เป็นมือถือราคาแพงๆนักนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดี แล้วก็ด้วยความที่มันเนี่ยไม่ต้องชาร์จแบตใช่ไหมคุณก็ไม่ต้องมาห่วงนะคะ ว่าแบบอุ้ยแบตมันจะหมดกลางทางหรือเปล่า แล้วยังสามารถจะเก็บนะคะ เข้ากับช่องเนี่ยด้านขวาเนี่ยได้สบายๆแบบนี้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์คนต้องการใช้งานปากกากับมือถือเลยล่ะ เยี่ยมมากเลยนะ อันนี้คือลำโพงสเตอริโอนะคะของตัว TCL STYLUS 5G นะที่มาให้ฟังตอนนี้ค่ะ เพื่อที่จะบอกว่าคุณสามารถจะมีนะมือถือที่เสียงดีๆแบบนี้ค่ะ ในราคาหมื่นเดียวนะ 10,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็โอเคเช่นเดียวกันนะ มันมาพร้อมกับหน้าจอใหญ่มากๆนะคะ จอจะเป็นจอ Full HD Plus นะขนาดที่ 6.81 นิ้วค่ะ แล้วก็สีตัวนี้นะ สีตัวเครื่องตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าสี Luna Black นั่นเอง น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 211.5 กรัมนะคะ เมื่อกี้ผมลองไปชั่งมาแล้วนะ ทีนี้ค่ะตัวจอเนี่ยจะเป็นตัวจอตรงแบบ 100% แบบนี้เลยนะคะ มีกล้องหน้าตรงนี้สำหรับขอบด้านข้างเป็นไงบ้างนะคะ ก็บนซ้ายขวาถือว่าโอเคเนาะด้านล่างเนี่ยหนาไปนิดนึงนะคะ ก็อันนี้เป็นความแตกต่างนะสำหรับตัวลำโพงนะคะ จะมี 2 ตัวด้วยกันก็คือด้านล่างตรงนี้นะคะพอร์ต USB Type C แล้วก็มีรูเสียบหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ลำโพงเนี่ยจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ เสียงมันจะออกแบบข้างๆแบบนี้เลย เดี๋ยวอุ้มลองเล่นเกมให้ดูนิดนึงละกันว่าเป็นไงโอเค เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนะคะ พร้อมกับฟังเสียงไปด้วยนะคะ ว่าการเล่นเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเอาจริงเล่นมันมากนะคะสำหรับคนที่ชอบเนี่ยเสียงแบบกระหึ่มกระหึ่มแบบนี้นะน่าจะถูกใจมากๆเลยนะคะ แล้วการเล่นเกมเนี่ยถ้าเป็นการเล่นเกมทั่วๆไปเนี่ยสำหรับอุ้มถือว่าดีนะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปนะคะ MediaTek 700 5G ค่ะ สามารถใช้งาน 5G ได้เลยอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็ตัวนี้เองนะคะก็จะมาพร้อมกับ RAM เนี่ย6 กิกค่ะ ROM เนี่ย256 กิกนะคะ สามารถเพิ่ม micro SD เนี่ยสูงสุดได้ถึง1 เทราไบต์เลยทีเดียวนะเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูเพิ่มเติมนะคะอ๋อต้องบอกก่อนว่าใครที่จะไปเล่นพวก ROV นะก็สามารถเล่นได้นะคะ ถือว่าลื่นไหลโอเคค่ะ ก็อาจจะไม่ต้องปรับนะในโหมดที่เป็นแบบสูงมากนักนะคะสำหรับเกมที่มันโหดๆหลายๆเกมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เองนะคะจะมาพร้อมกับแบตนะขนาด 4,000 มิลลิแอมนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยทำสำหรับอุ้มนะอุ้มเล่นเกมนี้แบบทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ก็ถือว่าจัดการเรื่องของแบตเตอรี่ได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยอุ่นๆ แต่ว่าไม่ได้มีความร้อน ยอมรับว่าเล่นยาวจริงๆนะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าพอมาเล่นยาวแล้วมันได้ขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ ทีนี้ค่ะเรื่องต่อไปที่คนน่าจะอยากรู้ค่ะ ก็คือกล้องมันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมโอ้โหกล้องด้านหลังเนี่ยให้มาถึง 4 ตัวด้วยกันนะคะ มีเลนส์หลักเนี่ยความละเอียด 50 ล้านพิกเซลค่ะ เลนส์ super wide นะ 5 ล้านพิกเซล เลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้า 13 ล้านพิกเซลค่ะ คุณภาพภาพที่ไปถ่ายออกมาเนี่ยก็ถือว่าทำได้โอเคนะคะ ก็คือมีความคมชัดเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็สามารถทำหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยได้โอเคด้วยนะคะ จัดการเรื่อง skin tone เนี่ยได้พอประมาณนะคะ ส่วนกล้องหน้าเองนะคะ ก็สามารถถ่ายให้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในที่ร่มหรือว่าในแดดเองก็ตามนะคะ เอาเป็นว่ามีความคมชัดสามารถที่จะถ่ายนะคะ คุณจะถ่ายออเดอร์ลูกค้านะคะ คุณจะถ่ายแบบว่าสมมติไปส่งของนะ แล้วก็จะกดถ่ายนะคะ เพื่อส่งให้ลูกค้าอะไรแบบนี้ก็ทำได้นะคะ อย่างคมชัดแน่นอนเอาไปดูตัวอย่างกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง และทั้งหมดนี้นะคะคือจุดเริ่มต้นของ TCL STYLUS 5G เครื่องนี้ค่ะที่ราคา 10,990 บาท และเขานะคะมีของสมนาคุณมาให้นะคะถึง 4,990 บาทเลยทีเดียว ประกอบไปด้วย TCL MOVEAUDIO Air มูลค่า 1,490 บาท TCL STYLUS 5G Case นะคะมูลค่า 450 บาท แล้วก็ประกันนะคะหน้าจอแตก 1 ปีมูลค่า 3,050 บาทนั่นเอง ซึ่ง Promotion นี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมนะคะจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะใครสนใจนะคะก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะคะที่ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยของ TCL ทั่วประเทศเลย วันนี้นะคะขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีปากกานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำได้ดีแหละ แล้วก็ใครที่ต้องการนะคะ ใช้งานจดบันทึกเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเหมาะมากๆเลย วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ